มีอ่าด้วยกันทั้งหมดห้าแบบนะคะห้า ห้าแบบห้าเออด้วยเออนั่นแหละ ฮัลโหล สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกับ valentine นะคะ วันนี้ทายก็จะมารีวิวลิปสติกนะคะ ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเลยเป็นแบบว่าลิปสติกก๊อปปี้แบรนด์เนมอะไรอย่างนี้นะคะ มีแบบทายไปช็อปมาไปซื้อมาแบบแท่งสองแท่งเพื่อที่จะมาทดลองดูว่าเนื้อของของก๊อปเนี่ย เออว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แพ็กเกจของเขาจะเลียนแบบ อ่าแบรนด์เนมต้นฉบับจริงๆ เป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ อ่านะคะสำหรับลิปสติกที่ไทยจะเอามารีวิวนะคะ มีทั้งหมดห้าแบบด้วยกันนะคะ เราไปดูที่ แบบแรกกันเลยนะคะ เป็นนี่ค่ะ เหมือนเหมือนแบบ เหมือนแบบ Kylie เออเหมือนแบบลิปสติก Kylie เลยแพ็กเกจเลียนแบบมาเด๊ะๆเลยนะคะ เราไปดูข้างในกันเลยค่ะ กล่องหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลียนแบบได้เหมือนอ่ะ อืม เนี่ยแบบเป็นแบบสีเงี้ย เออเรามาดูข้างในนะคะ เปิดมาดูข้างในนะคะ มันก็จะมีแบบ ทั้งหมดนะคะ นี่ก็จะเป็นลิปแล้วก็ ที่เขียนขอบปาก แล้วก็ เป็นที่เขียน liner ด้วย เออ ของก็ยังมีดีอยู่นะแกะออกมาดูนะคะ ก็จะมีพอแกะออกมาแล้วในกล่องนะคะ ภายในกล่องเนี้ยก็จะมีเอ่อ สามชิ้นด้วยกัน มันก็จะเป็นของ Kiss Beauty นะคะ Matte Kiss Beauty นะคะ เนี่ย ก็จะออกมาก็จะมีแบบสามชิ้นด้วยกัน อ่านะคะ นี่นี่นี่ อ่า อันนี้ข้างบนก็จะเป็นที่เขียนขอบปากนะคะ ข้างล่างก็จะเป็น เอตรงกลางก็จะเป็นอ่า liner นะคะ เขียน liner อันข้างล่างนี้ก็จะเป็นลิปลิป matte ที่ลิปธรรมดา เออ เท่าที่ไทยอ่าลองใช้แล้วนะคะ ก็ สีก็ก็สวยดี แต่ว่า ทาไปแล้วมันมีความเหนียวอ่ะ มันเหนียวปากอ่ะ เออ มันแบบ มันไม่ มัน ถ้าสมมติปากยิ่งปากใครลอกๆนะ ทาแล้วแบบ ลอกออกแบบว่าเป็นแผ่นแบบเห็นชัดมากว่าปากแตกปากปากไม่เรียบเนียนนะคะ แบบนี้มันเห็นได้ชัดมากเลย แล้วก็ สำหรับไอ้ไอ้ตัวดินสอเนี่ย เขียนลงไปอ่ะ มันก็จะเหมือนแบบ มันก็จะเป็นสีที่แบบว่าค่อนข้างจะพอดีอยู่ อ่ะ เห็นไหม อ่ะ มันก็จะมีความแบบ เออ สีแบบพอดีอยู่นะคะ แต่ สำหรับส่วนไอ้เนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย ตอนดูดูอย่างนี้นะ มันจะดูสีแบบสีแบบพอดีหน่อย แต่ว่า ถ้าเราทาลงไปอ่ะ คือเหมือนเหมือนมันเซตตัวแล้วมันมันเปลี่ยนอ่ะ อ่ะ อย่างสมมติเราทาใช่ไหม ไปไปทาตรงเนี้ยเออ นี่ทาให้ดูกันเลย เห็นชัดไหมเนี่ย เออ นี่แหละ นี่ก็จะแบบประมาณนี้ ไอตัวลิปดินสอกับ อ่า ลิป ลิปแม่ลิปแท่งที่ ที่แบบจิ้มจุ่ม เออ ทาปากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม พออย่างเงี้ยก็สวยอยู่หรอก แต่แบบทิ้งไว้นานๆพอมันเซ็ตตัว มันจะเริ่มแบบเป็นคล้ำๆอ่ะ แล้วก็ มันเหนียวปากด้วยนะ เออ แล้วก็ล้างที่สำข้อเสียของมันก็คือ ล้างออกยากมาก ตัวเนี้ยล้างออกยากมาก ถ้าล้างน้ำเปล่า ล้างสบู่ไม่ออก ต้องใช้ remover เออ ที่ล้างเครื่องสำอางถึงจะออก ก็ ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็น liner ที่เขียนขอบตานั่นเอง มันก็แถมมาให้ก็ดีนะคะ ในกล่องนี้นะคะ ไทยซื้อมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนี่แหละ ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ก็ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นของ Kiss Beauty เหมือนกัน มาด้วยกันนะคะ แต่จะเป็นลิปแท่งแบบนี้ อ่า แพ็กเกจคุ้นๆคล้ายๆไหม โคตรแบบคุ้นมากเลย นะคะ ไทยไทยซื้อมาสองสีเพื่อที่จะมา ลองดูนะ ก็จะมีสีเอ่อเบอร์หนึ่งกับเบอร์แปดที่ไทยเอามารีวิวในวันนี้ เป็นเบอร์หนึ่ง <laughs> กับหัว เบอร์หนึ่งกับเบอร์แปดนะคะ ก็จะเป็นสีเข้มแล้วก็สีชมพูอ่อน จะเป็นอันนี้จะเป็นสีเลือดนก อ่ะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ อืม เห็นไหม นะคะ ก็ประมาณนี้ แต่มันก็เหมือนเหมือนกัน ทาไปสวยอยู่นะ แบบไม่เลอะด้วยอ่ะ ก็จะสีประมาณนี้แหละ อืม เรามาดูสีต่อไปเลยเป็นสีชมพู ชมพูอ่อนชมพูนู้นนะคะ แบบ ไอ้สีนี้สวยนะทาชอบสีนี้ แต่ทาลงบนทาลงบนเนี้ย ก็โอเคอยู่ แต่ทาลงปากถ้าใครปากดำปากคล้ำเนี่ย ไม่รอดนะคะ แบบ ไม่ไม่ควรที่จะทาสีนี้มากๆเลย ก็มาพูดถึงส่วนของลิปสติกสองแท่งนี้นะคะ ก็มันก็เลียนแบบแพ็กเกจมันเหมือน Mac อะ เออ เหมือน Mac เลย นะคะ ก็ก็ดีนะ ทาไปก็ก็ไม่หลุดไม่อะไร มันก็ matte ดี แล้วก็มันก็ไม่เหมาะกับคนที่แบบปากลอกปากแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะ ก่อนที่เราจะทามันก็ต้องทาลิปมันก่อนใช่ไหม แต่ว่า ไอ้ตัวเนี้ย มันก็ไม่เหมาะกับคนที่ปากลอก เออ ผ่านไปสองตัวนะคะที่มาด้วยกัน ก็เป็นของ Kiss Beauty นี่ ก็ผ่านไปสำหรับสองตัวนี้ ต่อมาเป็น ของนี้นะคะ โอ้ยแท่งนี้เล็กจิ๋วมาก ไอตัวไอตัวเมื่อกี้สองตัวเมื่อกี้ที่เป็นแบบเหมือน Mac อะ อ่ะตัวเนี้ยไทยจำไม่ได้ว่าไทยซื้อมาเท่าไหร่ ไอตัวนี้ก็ ส่วนไอตัวนี้นะ เลียนแบบของแบรนด์เนมอีกแล้วนะคะ เป็นแบรนด์ของเกาหลี แบรนด์อะไร T Concept Eye แต่มันไม่ใช่ T Concept Eye มันเป็น T อะไรอะ T O B อะไรมันทำ แล้วก็ลิปแมทตรงนี้เขียนว่าลิปแมท ก็สีสีนะคะ ก็จะคล้ายๆเหมือนไอตัวนี้เลย แต่จะเข้มกว่า เหมือนกันเลย เนี่ย แต่สีจะเข้มกว่าอันนี้จะออกแบบ ส้มๆนิดนึง แต่ก็สวยนะ เนี้ยทาลงไปลงทาเนี่ยทายชอบอยู่นะ ทาทาที่ปากเราอะสีสวยมาก แต่คนคนปากคล้ำก็ไม่รอดเหมือนกันไอ้สีนี้ นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นยังไง ตัวนี้ก็เนื้อดีนะคะ แต่ว่า เนื้อดีแต่ว่าก่อนที่เราจะทาเราก็ต้องทาลิปมันลงไปอีก ไม่งั้น มันจะเป็นร่อง มันตกร่อง แล้วก็ถ้าคนปากแห้งก็ไม่รอด คือไอ้ที่ไทยซื้อมา มันจะมีปัญหากับพวก ถ้าปากแห้งๆแบบคนที่ปากแห้งทาใช่ไหม มันจะไม่สวยเลย อืม แต่ก็สมราคามันอยู่หรอกสีมันก็สวยนะ สมราคามัน อ่า ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแบรนด์เนมที่ ก็พอจะ อันนี้อยู่เหมือนกัน ก็นี่นะคะ ไทยซื้อ เอ่อ เป็นของ Lime Crime นะคะ Lime Lime Crime Lime ถ้าพูดถ้าออกเสียงผิดก็ขอโทษเลยนะคะ Lime Crime นี่แหละ เออ ไทยซื้อมาหนึ่งแท่งเป็นสี แดงส้มๆ อ่า ถ้าใช้จนจะหมดแล้ว เพราะว่าไทยรู้สึกว่ามันดี มันดีนะ มันติดแบบเอาทาตรงไหนดี ทาตรงนี้แล้วกัน คือแบบ เออ เห็นไหม คือจะเป็นแบบว่า แดงส้มๆอ่ะ แต่ก็ทาสวยนะ แต่งหน้าแบบจัดๆ แล้วก็แต่งหน้าแบบจัดๆ แล้วท้ายตัวนี้ ก็ ก็โอเค มาพูดถึง เอ่อ เรื่อง เนื้อมันก็ดีนะ แต่ว่า ทาไปสักพักหนึ่งปล่อยมันแห้ง มันเหนียว ถ้าเวลาเราเมมอย่างนี้ใช่ไหม ปากติดกันเลย เออ แล้วมัน มันมีความเหนียว ก็คือมัน มันไม่เหมือนแบบแบรนด์แท้ๆอะ ลิปพวกเนี้ย มันมีความเหนียว อืม จะไม่ค่อยดีเท่าเท่าสักเท่าไหร่ แล้วก็มาผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็นชิ้นสุดท้ายตัวสุดท้ายที่ ไทยซื้อมาแค่ยี่สิบบาทเองอะค่ะนี่เป็นสีแดงแล้วก็สีม่วงนะคะไทยซื้อมาในราคายี่สิบบาทแต่คุ้ม สีสวย สีสีเข้มสีชัด แต่มันก็เหมือนทั่วๆไปที่ลิปที่ไทยซื้อมามันจะมีความเหนียวมีความเหนียวอยู่ในตัวทาลงไปได้ปากแบบถ้าเราเม้ม ก็ติดกันเหมือนนะคะมันก็เป็นมันก็บอกว่าเป็นลิปลิปกลอสนะคะมันไม่ใช่ลิปแมทแต่ว่าทาไปมันแมทเออ ก็มาลองลองดูเลย ไอ้มันเป็นข้อเสียที่ตรงปลายตรงเนี้ยมันจับยากคือมันสั้น ลองกันเลยทาทาตรงนี้แล้วกันนะ สีสดไปอีก สดกว่าไอ้ ที่รีวิว ผ่านๆไปอ่ะเออสดมาก นี่นะคะสีแดง ต่อไปสีม่วงนะคะ สีม่วงตัวนี้ถ้าทาลงไปที่ปากอ่ะมันสีมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ถ้าทาลงเนี่ยน่าจะชัดอยู่ อ่ะตรงนี้เอาเอาตรงนี้แล้วกัน แบบกลางคืนเลย หรือยังไง อ่านะคะสำหรับทายก็ขอจบเพียงการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าคลิปต่อไปทายจะมารีวิวอะไรก็รอติดตามทายได้เลยค่ะบ๊ายบาย